สวัสดีครับ นี่คือ insight News ตำนานใหม่เมย์-บิ๊ก จัดบิ๊กเซอร์ไพรส์วันเกิด ดีเจพีเค ปิยะวัฒน์กลางงานแต่งตัวเอง เรียกได้ว่าวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นวันที่ดีมากๆ เพราะเป็นที่นักแสดงสาวสวยอย่างเมย์ พิชญ์นาฏได้จูงมือเจ้าบ่าวไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์เข้าประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และยังเป็นวันที่ดีสำหรับ ดีเจพีเค ปิยวัฒน์เข็มเพชร ซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดของเขา และเจ้าตัวได้ควงแขนภรรยาสาว ไปร่วมงานแต่งของเมย์-บิ๊ก ซึ่งงานนี้บ่าวสาวก็ได้เซอร์ไพรส์วันเกิด เมื่อเจ้าสาวป้ายแดงเมย์ พิชญ์นาฏจัดเค้กก้อนโตเซอร์ไพรส์วันเกิด ระหว่าง after party ซะเลย โดย พี เค โพสต์ภาพน่ารักน่ารัก พร้อมเขียนข้อความว่า เมย์ and บิ๊ก กับงานแต่งสุดอลังเมื่อคืนนะ แถมมีเซอร์ไพรส์ฉลองวันเกิดให้พี่ด้วย คุณชายมะตูมปาร์ตี้เย็นนี้เจอกัน ที่สำคัญขอบคุณคุณภรรยาที่สุดที่จัดทุกอย่างให้รู้ว่าเหนื่อย แถมถ่ายละครอีกเซอร์ไพรส์มาก ตื่นเต้นมาก ดีใจมาก ขอบคุณทุกคนมากๆครับ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ